เดี๋ยวนะทุกคนเราจะโดนไล่ต้อนกันไปเนี่ยฮะเรามาอยู่กันตรงนี้เลยนะเนี่ยพื้นที่อันตรายนะครับอันตรายอย่างมากแน่นอนครับที่เรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยเราจะสุ่มหาเจไรเดนโจกิเฮ้ยโจกุลกันนะครับแน่นอนว่าเราจะเอาสักประมาณ 42 ขึ้นไปแน่นอนใช่ไหมเป็นไหมนะครับเพชร60,000เดี๋ยวมันต้อง C2 กว่าๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็เงาจะได้ไหมนะแล้วก็สำหรับ ID นี้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากร้านตูมตามช็อปนะครับร้านนี้ร้านเดิมของเราเลยนะครับซึ่งทางร้านนะครับมีแพ็กเกจเริ่มต้นไปแค่10 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีหลากหลายราคานะใครไม่ชอบ10 บาทอยากได้100 200เป็นพันก็มีนะครับนะสายเปย์เนี่ยมาจัดได้เลยนะครับเป็นหมื่นหมื่น gem ก็ได้นะมีเยอะแยะและเท่านั้นยังไม่พอนะครับเพราะเขามีหลายเกมมากๆนะ Genshin Impact คงไกซาเร็วแล้วก็เกมอื่นๆเนี่ยอัปเดตอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับมีเยอะมากๆใครนะครับที่สนใจอยากใช้บริการผมก็แปะลิงก์ไว้ใต้ description เรียบร้อยแล้วนะครับมาครับผมรอช้าอยู่ใหญ่รอช้าอยู่ใหญ่โอ้โห โบบาซอสนะครับผมดึงออกมาจากโอ้โหมัมมี่เลยนะตอนนี้ก็มีเพชร60,000 กว่าเลยนะครับแล้วก็มี86 roll ลุงนะไปเริ่มกันเลยครับ10 roll แรกทองมามัมมี่มัมมี่โอ้โหนึกว่าจะได้โดนโบบาซอสปาดหน้าแบบบึ้มบึ้มนะครับบึ้มบึ้ม มาเชฟยูสเชฟโอ้โหนี่ก็เชฟเหมือนกันนะครับแต่ไม่ยูทนะครับแต่ไม่ยูทเลย10ต่อมานะครับผม C2 หยอกยังไม่ได้สัก C0 เลยตอนนี้ <laughs> จะไปไหนนะ C2 จะมาไหมนะมาครับเชฟยุทธเชฟยุทธโอ้โห โบเกนดับโบเกนกันเลยทีเดียวได้ครับยุทธไม่ยุทธก็ดูกัน30ครับผม30มายังนะครับ C0 เนี่ยมันดีใจเลยเจ๊นะโบบาช็อตโอ้โหอันนี้มารอเลยนะครับสลิมไรเดนนะสลิมไรเดนต้องมาละ40กันละทีเดียวเชียวยังนะครับเชฟรียุสเชฟยุสเชฟนุสมันอ่านว่าอะไรวะทุกคนไปครับผม50ละ50แน่นๆยังไม่ทองอีกนะครับโอ้โห สาระโซกุลได้เวลาละ60 70อะไรละเขานะ อีก10 เมตรก็70ละ มาเหอะนะครับเชฟยุสอันนี้คือยังไม่เห็นสักเงาเลยนะครับโอ้โหเชฟยูกลายเป็นดาบไปแล้วนะครับถ้าดาบอะไรก็ไม่รู้เลเซอร์เนี่ยตายละ70แล้วนะครับผมยังไม่มาอีกว่าแกแล้วเสียงก็จะไม่ไหวอยู่แล้วนะตะโกนหาเชฟยูสเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วเนี่ยโอ้มาแล้วนะครับเชฟยูสของผมพร้อมกับดากอนเบนไรเดนไฮเปอร์บูมผมพร้อมมากนะครับตอนนี้นะครับไรเดนไฮเปอร์บูมมาจัดเลยนะมีของกินด้วยอุ้ยน่ารักเชฟยูสเชฟยูสเชฟชาฟรีส เชฟนุสเชฟ ช่างแม่งเนี่ยนะครับชื่ออะไรอ่ะ10นี้มาแน่นอนผมการันตีไรเดนโจกี 40 มาแน่นอนนะครับผมบอกเลย1 2 3 4 5 6 7โอ้โหลึกใช่ย่อย8 9โอ้โห move on นะครับต่อไปต้องมาละ10แรกทองนะครับแต่เรามีการันตีเนาะเรามีการันตีนะครับมาเลยนะครับน้องมันฝรั่งผมนะครับเชฟยุสนะเชฟยุสได้กันได้นี่เชฟรุสเชฟรุสก็ได้นะครับน่าจะดีกว่านะ ต่อไปโอ้ฟาโวอันนี้ได้ใช้เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ของดีของดี30นะครับ30 30 30 30 30ก็ยังไม่มีแสงแห่งสวรรค์นะครับสลิมไรเดนมาอีกแล้วนะครับตัวที่2ไป40นะครับ มาครับผม40ละ40ละนะครับยังไม่มาเชฟยุสโอ้โหเบนเนตยุสนะครับเบนเนตยุส50นะครับ50 50ไม่มีวิแววนะครับนะเบนเนตจุสอีกแล้วนะครับเบนเนตจุสนะ มาครึ่งทางแล้วนะครับเลยครึ่งทางมาหน่อยหนึ่งแล้วนะครับผม มาไหมครับโอ้โหเดี๋ยวเบลซอสไปกันต่อเลยดีกว่านะครับ70น่าจะมา10ต่อไปนี่แหละนะเชฟรุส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 เบนเนตรุสไรเดน40มาเรียบร้อยแล้วครับบูเบิลซอสบูเบิลซอสแน่นๆบึ้มบึ้มจุกจุกคิลีคิลี2 3 7 4 7 5 76 78โอ้โหบูเบิลซอสนะ79แล้วก็80นะครับหมดแล้ว เป็นแน่นแน่นแน่นเทพไฟกับเทพไฟฟ้ามาด้วยกันนะครับเทพไฟก็มาตายแล้วนะครับเพิ่งจะได้ C0 เนี่ยมันนานเกินไปแล้วนะครับไม่มีออกก่อนออกอะไรอะไรเงี้ยแบบ10โล20โลอะไรเงี้ย ไม่มีอะไรเงี้ยโอ้โหเดอะเบล2อันติดกันโอ้ยมันจะได้ไปได้ C 2 C2 อะไรกับเขาเนี่ยมันจะมีบุญวาสนาอะไรบ้างไหมฮะวาสนาโอ้โหวาสนาผู้ใดหนอโอวาสนาผู้ใดหนออาชิโนบุนะครับไปเล่นในประบูมเลยปะไปเล่นในประบูมเลยนะครับตั้งทีมได้แล้วนะครับผมไม่มาอยู่ เป็นเน็ตอีกแล้ว ตายแล้วนะคะ ตายแล้วนะคะอย่างนี้เนี่ยยังไม่ออกนะโอ้โหดาบนี้ก็ใหญ่เลยนะครับเอาใหญ่เลยนะดาบนี้เอาใหญ่กันเลยนะ เป็นยังไงเป็นยังไง เงียบกริบนะครับชิปรุสนะครับหายกริบ เบนเนต C6 เรียบร้อยแล้วนะครับ C6 เรียบร้อยแล้วเบนเนตเรา C6 C7 แล้วนะครับ โอ้โห C8 C9 ก็มานะครับมาเบนเนต C10 นะครับรอบนี้ C10 C20 2ตัวไหม ไม่ก็ไม่หลุดก็ได้นะครับไม่2ตัวก็เจ๊นะครับโบบาซอสไม่หลุดนะครับ ไรเดนโชกีของเรานะครับผม ขอสักทีอะอยากโดน Engulfing Lightning ปาดหน้านะครับ มูโชโนฮิโตตาจินะครับผมหือมันโดนใจโบว่าซอสมันโดนใจ10แรก ไม่มาอุ้ยเชฟรุสนะครับมาแล้วเชฟรุส20นะครับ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 เบนเนตรุสอีกแล้วนะครับเบนเนตรุสอีกแล้วมาไหมนะครับ30เชฟรุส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 ตอนนี้คือเป็นเชฟรุสแล้วนะคืออยากได้ตัวใหม่นะครับเนี่ยมาอีกแล้วนะครับผม C อะไรแล้วเนี่ยมาใกล้เวลาแล้วนะครับอยากได้ C6 เหมือนกันนะ อยากได้ C6 นะครับไปลองเล่นดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาเวยมาเวยรู้จักคำว่าเวยก็ตัวเจ้าคำว่าเวยก็นะครับมาเวยฮออุ้ยรัดนะครับผมว่าหลุดว่ารอบเนี่ยยังไงก็รู้สึกอย่างนั้นแต่ขอเถอะนะถ้าไม่หลุดนี่คือจะเรียกว่า Genshin Impact ว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดในใจอ่ะไปในใจแล้วกัน Genshin Impact ดีที่สุดในใจนะครับในใจ ในใจโอ้โห ในใจ ตอนนี้ก็ผมได้อยู่ที่ C2 เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ C2 เรียบร้อยแล้ว ทุกคนว่าเราไปกด Engulfing Lightning กันสักนิดนึงไหมอาวุธ gen เนี้ยผมว่าดีทั้งตู้นะครับดีทั้งตู้ Handling Pulse ก็ดี Engulf ก็ดีนะครับใช้ได้หมดเลยสิบแรกนะครับผมทองเลยโอ้โหไม่นะครับ มาครับเนี่ย Wave Breaker ก็ใช้ได้นะอันนี้ก็ดีนะครับนะ Wave Breaker เนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะจริงก็ปั้นได้นะแต่ยากนะครับนะส่วนใหญ่แต่ฟื้นฟูดีกว่านะไรเดน ปะต่อ20ข้ามนะครับซูโครสมาจากใสเขียวมาอือเขียวมาอือ ไป30รัสนะครับผมพูดถึงมาเลย40นะครับ มันควรจะซอฟพิตี้ที่60กว่านะครับ60 70นี่แหละ ไปต่อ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 นะครับมายัง โอ้โห จะจามใส่ไม้เลยครับไม่มาลัดกับไปเลนสแลชเจอร์อีกแล้วนะครับไปลูกนี้ผมว่าแน่นอนนะครับ10นี้ ยังว่ะ ยังว่ะโอ้ยข่าวเวแกมาจากไหนดิไปครับ10ต่อมา10นี้ออกแน่นอนนะครับแต่จะเป็นอะไรแค่นั้นเอง นะครับ Engulfing Thundering Pulse Engulfing Pulse Thundering Graphing อะไรนะครับมาดูกัน นะขอที่มันได้ใช้นะครับไม่หลุดอ่ะอย่างน้อยก็เป็น Thundering หรือไม่ก็ Engulf อย่าไปหลุดอะไรโง่ๆอย่างเช่น Skyward เช่นอะไรขอว่าแล้ว ดี เกมเยี่ยมเกมดี C3 ไรเดนโจกี นะครับโอ้โหเดี๋ยวโคเลถ้าเกิดเกิน C3 ไปมันจะเล่นแบบฟื้นฟูละนะครับผมเนาะแบบว่าเป็นสาย support นี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับแต่มันก็เล่น DPS ได้แหละนะครับนะแล้วแต่เรา 18,000 แล้วนะครับเพชรเหลือน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะน่าจะ แต่มันน่าจะ หลุดว่ะผมรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองเลยนะครับสำหรับ C3 เนี่ยผมไม่มั่นใจจริงๆนะครับผมข้ามเลยแล้วกันนะตอนนี้อยากให้ทุกคนรู้ผลลัพธ์เร็วๆเฮ้ยยังไม่มาว่ะนะครับช่างมันนะครับเชฟรูทสิ่งแล้วนะดีละนะครับเชฟรูทเอาไว้เล่นนะครับเอาไว้เล่นนะใครที่เอาไปปั้นต่อนี่คือเชฟรูทก็มันๆกันเลยนะครับ C6 เรียบร้อยแล้วล่ะผมว่า หรือเปล่าเนี่ยก็ไม่ได้รับเนี่ย มาไหมเนี่ยไรเดนโอ้โหยังไม่มาอีกแยโอ้โหสลิมไรเดนมาแล้วนะครับสีทองของเราหลุดไม่หลุดแค่นั้นเองถ้าไม่หลุดนี่คือมันจะตึงมากเลยทุกคนมันจะตึงแบบโคตรๆเลยนะครับนะไม่หลุดติดกันนะ ตึงเกินนะครับถ้าไรเดน C3 มาเนี่ยผมบอกเลยว่าโบบาซอสนี่คืออยู่ในใจนะครับโบบาซอสบึ้มโอ้โหตัวเดิมเนี่ย โอ้ยไวเกินตกใจ นะครับสองตัวปะเนี่ยสองตัวปะเนี่ย C3 ผมก็มาไวเกินนะครับไรเดน C3 ผมก็ตึงเกินไง มันก็มาเกินนะครับอันนี้อะไรเนี่ย เป็นเน็ตนะครับผมข้ามนะครับไม่ใช่โอ้โหมาแล้วนะครับบูบาซอสนะครับสองตัวปะเนี่ยมาไหมโอ้ไม่เป็นไรแค่นี้ก็คุ้มค่าเลยครับเหลือ90อีกรอบนึงอะอีกรอบนึงการันตีเต็มๆอ่ะแบบว่าออกทองแน่นอนแต่หลุดไม่หลุดไม่รู้นะครับมีโอกาสได้ถึง C4 นะครับไปลุ้น C4 กันดีกว่านะครับไปลุ้น C4 กันดีกว่าถ้าออกไวก็แล้ว กำลังจะว่าออกไวกันแล้วไปนะครับสองตัวนี้ออกมาสะดุดเลยโอ้โหไม่มานะครับเชฟรุสอะไรเนี่ย ซาระอีกแล้วเหรอมาไหมครับมาไหมครับ C4 ของเราผลประกอบการเบนเน็ตนะครับนะเบนเน็ตกับสื่อเวทตึงๆนะครับตึงๆกันเลยทีเดียวเชียร์กันเลยทีเดียวเชียร์ยังไม่ทองนะครับยังไม่ทองตอนนี้เหลือ43แล้วนะครับ43โลแล้วนะอุ้ยยังไม่ทองว่ะนึกว่าคิด อุ้ยเอ้ยเชฟรุสซาระสองตัวมาคู่กันได้อย่างไร มา ทองไหมโอ้โหกีฬาลาตึงเกินอันนี้ทองแน่นอนผมมั่นใจนะครับแต่ว่าหลุดไม่หลุดมาลุ้นกันแค่นั้น มาลุ้น C4 กันนะครับ C4R1 ทุกคน C4R1 นะครับขอ C4 เถอะนะว่าละโอ้ย C4 ว่ะ ผมจะ skip ไวๆเลยนะครับ ตู้ฟ้าเนี่ย skip ไวๆนะครับไม่ต้องลุ้นกันนะครับ ไปกันเลยแบบว่า เด้งก็คือโผล่เลยนะครับนะ คือโผล่อย่างเดียวนะครับ เราจะไม่ดูว่าได้อะไรนะครับโผล่อย่างเดียวโอ้โหยุนจินอีกแล้วนะฮะ โผล่อย่างเดียวนะครับโผล่อย่างเดียวนะครับโผล่อย่างเดียว โผล่อย่างเดียวโอ้โหเบิ้ลอีกเดียวนะครับเบิ้ลอย่างเดียวนี่จะมีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นเบิ้ลอย่างเดียวโอ้ยโมนาโอ้อะโมโนโมโนเยี่ยเลยโมนาพูดผิดนะครับโอ้โห ม่วงม่วงฟ้าฟ้าเหลืองๆนะครับเต็มไปหมดเลยนะ อันเนี้ยอะไร อันเนี้ยคืออะไรนะครับเจ๊เนี่ยคืออะไรเนี่ย C1 บึ้ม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 เนี่ยเออกดผิดนะครับ sorry อะไรของเจ๊เนี่ยจีน อันนี้คือได้มาตัวแรกนะครับ ไม่มี C เนาะส่วน raiden shogun ก็ไม่อยากจะขิงนะ ขอขิงเลยแล้วกันถ้าไม่อยากจะขิงแต่ก็ขอขิงคืออะไรวะนะครับป่ะ Engulfing Lightning เบิ่มเบิ่มโอ้โหมันโบบ้าซอสเต็มๆนะครับ โอ้โห ก็สวยอ่ะ กลุ่มดาวนะครับ กลุ่มดาวก็ C4 นะครับระเบิดนะ ถ้าเป็นกลุ่มดาวคลีนี่คือแรงสุดแล้วนะครับ C4 นะใครนะครับที่อยากได้ดีนี่ครับ Raiden C4 นะครับ C4 เลยนะ บวกกับเป็น Engulfing Lightning เนี่ย ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ว่าจะเอาไปทำอะไรนะ บอกมาเลยเจ๊ใหญ่มากนะครับ เจ๊แบบว่าแน่นโบบ้าซอสของเจ๊มันอลังการนะครับนะเออนะครับพี่หล่อมากไม่เกี่ยวนะครับ ตรงนี้นะ แต่ว่าได้ก็อาจจะไม่แน่นะอาจพิมพ์มาก็อาจจะไม่แน่ก็ได้นะครับ อาจจะแบบได้ไปเลยในวันแรกอะไรเงี้ยโอเคนะครับ ก็ใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยละกันนะครับ Raiden C4 ของเรานะ